ในส่วนของทุกปัญหานะครับ เราจะแก้ไขได้เนี่ยก็ต้องมี มิติที่สำคัญนะครับหรือจิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญเนี่ยคือการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือถ้าต่างประเทศก็เรียก public participation นะครับก็คือไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็แต่นะครับแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เลยถ้าไม่มี ชุมชนเข้ามาร่วมด้วยนะครับในเรื่องของปัญหาวิกฤตพลังงานและโลกร้อนก็เช่นกันนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญหรือ key factor สำคัญเนี่ยก็คือต้องมีการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยครับก็จะแบ่งนะครับเป็นหลายๆขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการรับรู้และการเข้าใจนะครับหรือ awareness and understanding ตรงนี้นะครับหลักสำคัญเลยก็คือว่าทางเราเองนะครับในฐานะที่จะเป็นบุคลากรของวิทยาลัยชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเองก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์เองก็ดีครับต้องให้ข้อมูลนะครับแล้วก็สร้างการตระหนักรู้ในบริเวณชุมชนหรือในกลุ่มใกล้เคียงนะครับของเราเกี่ยวกับ โครงการที่เราจะดำเนินการหรือการมีส่วนร่วมที่แม้ว่าทั้งชาวบ้านก็ดีหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ดีนะครับสามารถดำเนินการร่วมกันได้นะครับโดยอย่างแรกเลยที่เราต้องมีเห็นตรงกันก็คือ เป้าหมายนะครับเป้าหมายที่เราต้องมีอยากจะลดหรือแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับปัญหาวิกฤตพลังงานภาวะโลกร้อนร่วมกันก่อนนะครับเมื่อเรามีเป้าหมายร่วมกันแล้วนะครับเราอาจจะทำเป็นโครงการนะครับหรือทำเป็น โครงการที่ประชาสัมพันธ์ให้คนใน บริเวณชุมชนของเรารับทราบนะครับหรือแม้กระทั่งในหน่วยงานของเรารับทราบนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่2นะครับการมีส่วนร่วมและการเป็นเจ้าของปัญหา participation and ownership อันนี้นะครับความหมายของเขาคือว่าถ้าดูคร่าวๆเนี่ยมันจะคล้ายกับการรับรู้และการเข้าใจเหมือนขั้นตอนที่แล้วนะครับขั้นตอนตัวนี้คือการมีส่วนร่วมและการเป็นเจ้าของปัญหาความหมายคือว่าเขาอยากให้เราครับมีการจัด meeting นะครับหรือมีการ ประชุมร่วมกันนะครับในหน่วยงานของเราหรือในชุมชนของเรานะครับที่ให้ทุกคนได้มีการแสดงออกความคิดเห็นการตัดสินใจนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของโครงการหรือมีความเป็นเจ้าของในการ ส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับปัจจุบันอาจจะมีการใช้สื่อออนไลน์นะครับในการ ประชุมร่วมกันนะครับในชุมชนนะครับตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าแม้ว่าเราจะมีความเข้าใจในเรื่องของปัญหา แล้วก็สาเหตุนะครับของวิกฤตพลังงานและภาวะโลกร้อนเนี่ยแต่ว่าจะทำอย่างไรให้ บุคคลหรือบุคลากรรอบตัวเราเนี่ยนะครับหรือหน่วยงานที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกับเรานะครับซึ่งอันเนี้ย ต้องมีการ คุยนะครับต้องมีการ จัดการประชุมอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ก็เป็นในส่วนของขั้นตอนที่สำคัญนะครับถ้าเรามีเรื่องของการรับรู้และการเข้าใจแล้วนะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมของการเป็นเจ้าของปัญหานะครับร่วมกันแล้วนะครับ อันสุดท้ายที่สำคัญคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพความหมายคือ effective communication ความหมายก็คือว่า ข้อมูลเนี่ยครับในเรื่องของพลังงานเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบ เยอะไปหมดนะครับแบบยากนะครับจนถึงแบบง่ายนะครับ ในการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์นะครับแบบมีประสิทธิภาพเนี่ยความหมายคือเราต้องย่อย ข้อมูลทั้งหมดนะครับให้ simple ที่สุดแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นผมมีโครงการของวิทยาลัยชุมชนนะครับในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับวิทยาลัยชุมชนก็คือว่าเราอยากจะแก้ปัญหาด้านพลังงานของวิทยาลัยชุมชนนะครับแบบง่ายสุดเลย สื่อสารแบบง่ายสุดคือ1ก็คือการติดตั้งโซล่านะครับหรือแผงโซล่านะครับแสงอาทิตย์บนตัวอาคารวิทยาลัยชุมชนนะครับอันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราได้มีการประสานกับทางวิทยาลัยชุมชนนะครับซึ่งอันเนี้ย นอกเหนือจากการลดพลังงานแล้วนะครับเรายังจะได้ให้เป็นแบบหรือเป็น showcase นะครับหรือเป็นโครงการต้นแบบทำให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายคือมีการสื่อสารมีประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงการเสนอโครงการที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโครงการโซล่าที่บอกไปนะครับอันสุดท้ายเลยก็คือว่าการยอมรับและการเคารพในความหลากหลายของความคิดของชุมชนความหมายอันนี้ก็คือว่า ขั้นตอนนี้คือว่าแม้ว่าผมจะเห็นด้วย กับ การทำโซล่าแต่ไม่ได้หมายความว่าผมปฏิเสธการทำพลังงานอื่นๆในชุมชนเช่นการ ผลิตก๊าซจากชีวมวลการผลิตพลังงานจากโรงไฟฟ้าขยะนะครับซึ่งในการแก้ปัญหาพลังงานมันไม่ได้มีคำตอบเดียวว่าคุณจะต้องทำพลังงานแสงอาทิตย์หรือคุณต้องทำพลังงานลมนะครับเพราะในแต่ละพื้นที่เนี่ยความต้องการหรือลักษณะความเหมาะสมในการแก้ปัญหาแตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นวิทยาลัยชุมชนเนี่ยเรามีเกือบ20จังหวัดนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยการแก้ปัญหาก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับแน่นอนโซล่าอาจจะเป็นหนึ่งในการแก้ปัญหาที่ ใกล้เคียงกันหลายๆจังหวัดแต่หลายๆจังหวัดนะครับยิ่งถ้าเป็นจังหวัดที่เขาอยู่ใกล้ทะเลในอนาคตเขาอาจจะทำกังหันลม ก็ได้ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นทางแก้ของเขาแต่ในบางจังหวัดที่อาจจะอยู่ภาคอีสานซึ่งไม่ได้มีลมแรงนะครับคำว่าลมแรงเนี่ยความหมายคือการจะทำกังหันลมหรือพลังงานลมให้สำเร็จเนี่ยความเร็วลมต้องไม่น้อยกว่า3เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยบ้านเราอยู่ที่ 2.7 เมตรต่อวินาทีคือถ้าโดยเฉลี่ยบ้านเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำกังหันลมแต่หลายคนบอกอาจารย์ผมเห็นนะที่เพชรบูรณ์ทำผมเห็นนะที่ภาคใต้ทำอันนั้นคือบางพื้นที่ความเร็วลมเกิน3เมตรต่อวินาทีอันนั้นเขาทำได้นะครับ ในขณะเดียวกันคำพูดผมเมื่อกี้คือว่าบางจังหวัดก็อาจจะสามารถทำพลังงานลมได้นะครับหรือบางจังหวัดเนี่ย เขา อาจจะมองว่าอาจารย์แถวบ้านเนี่ยมีขยะฝังกลบค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาจจะเช่นจังหวัดทางอีสานเนี่ยเขาจะทำ ขยะฝังกลบเยอะนะครับหรืออยู่ในส่วนของเทศบาลในส่วนอบตเนี่ยเขาก็สามารถทำโครงการที่ ทำไบโอแมสไบโอแก๊สหรือก๊าซชีวมวลจากตัว พื้นที่ขยะฝังกลบได้นะครับซึ่งเราเองในฐานะที่บุคลากรวิทยาชุมชนก็สามารถเข้าไปให้ข้อมูลหรือเข้าไปทำความร่วมมือร่วมกันได้นะครับอันนี้ จริงๆถ้าจะมองให้ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยไม่เฉพาะในเรื่องของการแก้ปัญหา วิกฤตพลังงานและภาวะโลกร้อนร่วมกันแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นการสร้างงาน หรือตลาดงานในพื้นที่ได้ด้วยครับผม